สวัสดีครับ คลิปนี้ Kaasuay ได้มีโอกาสถ่ายทำคลิปวิดีโอบนเครื่องบินนะครับผม ซึ่งไฟลต์นี้ Kaasuay ได้เดินทางไปยังจังหวัดอุดรธานีนะครับ เห็นไหมครับว่า Kaasuay เจออะไร ท่านผู้ชมครับ ดวงอาทิตย์สาดแสงออกมานะครับผม อยู่ชั้นเหนือหมู่เมฆนะครับ ในขณะนี้ที่ไฟลต์บินกำลังบินอยู่นะครับ เห็นหมู่เมฆไหมครับ ด้านล่างหนามากเลยนะครับผม แต่ก็ยังมีเมฆบางส่วนที่บดบังพระอาทิตย์ได้นิดนึงนะครับ แต่ก็ยังสาดแสงออกมาให้เราได้ชมกันนะครับผม ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับผม บรรยากาศ ซึ่ง Kaasuay ก็ได้หยิบเอากล้องจากโทรศัพท์ออกมาถ่ายทำไว้นะครับผม เพราะว่า Kaasuay ได้เปิดโหมดเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จึงได้ถ่ายทำคลิปได้นะครับผม ซึ่งไม่ใช่ปัญหานะครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ดวงอาทิตย์สาดแสงออกมา ซึ่ง Kaasuay ได้นั่งริมทางหน้าต่างพอดีนะครับผม ก็เลยได้มีโอกาสได้ถ่ายทำคลิปในครั้งนี้นะครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม